กูเจอเวลเฮียอะไรทำไมมันเวล10เวล11วะ อีโลเฮียอะไรเนี่ยเวล9ฝั่งกู What the
Out of my way. Stay down. My ult.
คือโค้ดที่ได้ใช้คือ
ฮะเจมส์
if error
Reloading. Your duty
Thank you, thank you.
ฟาร์มต่อดีกว่า
Oh fuck.
เจมส์เจมส์ เหี้ย
I dropped the spike. Blocking sight.
เย็ดแม่
Blocking sight.
เอ้ย